ลองคิดดูสิ ถ้าเช้าวันหนึ่งคุณมาสายรีบจนชนผู้ชายแปลกหน้าในลิฟต์ แต่ไม่รู้เลยว่าเขา คือประธานบริษัทตัวจริง และตั้งแต่วินาทีนั้นเขากลับเฝ้ามองคุณอย่างลึกซึ้ง ราวกับมีความลับบางอย่างที่กำลังจะเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาล เขาตกหลุมรักคุณตั้งแต่ครั้งแรกที่สัมผัส แต่คุณไม่รู้เลยว่าโชคชะตาได้ขีดเส้นบางอย่างไว้แล้ว และมันกำลังจะพาคุณเข้าสู่เรื่องราวที่ไม่มีวันหวนกลับ แสงเช้าของกรุงเทพยังอ่อนนุ่ม อากาศปนกลิ่นฝนที่ตกเมื่อคืน เสียงรถติดก้องอยู่ไกลๆราวกับเตือนว่าทุกวินาทีสำคัญ ลลินวิ่งฝ่าผู้คนในตึกสำนักงาน รองเท้าคัชชูของเธอแทบลื่นบนพื้นหินขัด หัวใจเต้นกระหน่ำเพราะรู้ว่าตนมาสายอีกครั้ง เธอกดลิฟต์อย่างร้อนใจ แสงสีแดงบนหน้าจอแสดงหมายเลขชั้นค่อยๆเคลื่อนลง เหมือนเวลาที่ช้ากว่าความตั้งใจของเธอ ประตูลิฟต์เปิดออก ลลินก้าวเข้าไปอย่างรีบร้อน แต่กลับชนเข้ากับร่างสูงใหญ่ของชายแปลกหน้า เสียงกระแทกเบาๆดังสะท้อนในลิฟต์ กลิ่นน้ำหอมอ่อนๆจากเขาลอยเข้ามาปะทะ เธอเงยหน้าขึ้นอย่างตกใจ สายตาของเขาลึกซึ้งจนเธอเผลอหยุดหายใจ ใบหน้าคมคายราวกับหลุดออกมาจากปกนิตยสาร รอยยิ้มบางๆบนริมฝีปากเขาทำให้ใจเธอวูบไหว ขอโทษค่ะ เสียงของลลินเบาจนแทบเป็นกระซิบ เธอรีบถอยตัวชิดผนังลิฟต์ ชายคนนั้นมองเธอด้วยสายตาอ่อนโยน แต่มีบางอย่างในแววตาที่ทำให้เธอรู้สึกร้อนวูบวาบ เหมือนเขารู้จักเธอมาก่อน ลิฟต์ปิดลง ทั้งสองอยู่ในพื้นที่เล็กๆ ราวกับโลกภายนอกเงียบหายไป เขาเหลือบมองป้ายชื่อที่หน้าอกเธอ ลลินสะดุ้งเล็กน้อย ชื่อนั้นเหมือนทำให้รอยยิ้มของเขาดูลึกขึ้น เสียงลิฟต์ดังติ้งเบาๆ ตัวลิฟต์เริ่มเคลื่อนขึ้น หัวใจเธอเต้นแรงจนกลัวว่าเขาจะได้ยิน เขาโน้มตัวลงเล็กน้อย ราวกับจะพูดบางอย่าง แต่ลินกลับเผลอหลบสายตาเพราะความเขิน เธอไม่รู้เลยว่าชายตรงหน้านี้ คือประธานบริษัทคนใหม่ที่พนักงานยังไม่เคยเห็นหน้า ชายที่แอบติดตามผลงานของเธอมาเงียบๆ สายตาของเขาเต็มไปด้วยความสนใจที่มากเกินกว่าเหตุ เหมือนเขารอจังหวะบางอย่าง จังหวะที่จะทำให้เธอได้รู้ความจริงบางอย่างที่เธอไม่เคยคาดคิด ลิฟต์สั่นเล็กน้อย ทั้งสองเผลอเอนตัวเข้าหากัน ลมหายใจของเขาเฉียดแก้มเธออย่างใกล้ชิด ความร้อนจากร่างเขาแผ่เข้ามา จนเธอรู้สึกว่าขาอ่อนแรง มือของเธอเผลอกำกระเป๋าแน่นกว่าเดิม เขายิ้มอีกครั้ง รอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความลับ รอยยิ้มที่ทำให้ลลินรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งกำลังจะเปลี่ยนไปอย่างกระทันหัน และในวินาทีนั้นเอง เสียงลิฟต์กลับดังแปลกไปเล็กน้อย เหมือนกำลังจะหยุดลงกลางทาง บรรยากาศในลิฟต์เงียบกริบลลินหันไปมองเขาอีกครั้งและสายตาของเขาก็จับจ้องเธอราวกับกำลังจะพูดความจริงที่ทำให้หัวใจเธอเต้นแรงกว่าเดิมบรรยากาศในลิฟต์เงียบกริบลลินหันไปมองเขาอีกครั้งและสายตาของเขาก็จับจ้องเธอราวกับกำลังจะพูดความจริงที่ทำให้หัวใจเธอเต้นแรงกว่าเดิมเธอกลืนน้ำลายเล็กน้อยความเงียบทำให้ทุกเสียงรอบตัวชัดขึ้นแม้แต่เสียงลมหายใจของเขาก็ฟังดูใกล้จนทำให้ใบหน้าของเธอร้อนวูบคุณโอเคไหมครับเสียงของเขานุ่มลึกลลินรีบพยักหน้าทั้งที่หัวใจยังเต้นไม่เป็นจังหวะเขามองไปที่ปุ่มควบคุมลิฟต์แสงไฟกระพริบเล็กน้อยเหมือนระบบกำลังตัดสินใจว่าจะให้ลิฟต์ขึ้นต่อหรือหยุดสนิทเธอรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนเบาๆใต้ฝ่าเท้าบรรยากาศคล้ายจะหยุดนิ่งราวกับเวลาทั้งหมดถูกดึงให้ช้าลงชายตรงหน้าเธอยังยืนอยู่ใกล้จนเธอสัมผัสได้ถึงไออุ่นเขาเอียงหน้ามองเธออย่างตั้งใจสายตานั้นเต็มไปด้วยความอ่อนโยนปนความสนใจลึกซึ้งคุณดูเหมือนจะรีบมากนะครับเขาเอ่ยน้ำเสียงของเขาทำให้เธอรู้สึกเหมือนถูกจับจ้องทุกความเคลื่อนไหวข้าฉันกลัวว่าจะเข้าออฟฟิศสายค่ะลลินตอบเสียงเบาแต่ยังไม่กล้าสบตาเขานานเกินไปออฟฟิศชั้นไหนเหรอครับเขาถามต่อแต่คำถามนั้นฟังดูเหมือนเขาอยากรู้มากกว่าปกติชั้นยี่สิบสองค่ะเธอตอบตามจริงทั้งที่ไม่รู้ว่าเพราะอะไรถึงต้องรู้สึกตื่นเต้นเพียงเพราะเขาถามเขาหลุบตาลงเหมือนกำลังคิดอะไรบางอย่างปลายนิ้วของเขาแตะแผงปุ่มเบาๆแสงไฟที่กระพริบเริ่มนิ่งขึ้นผมก็ขึ้นไปชั้นเดียวกันครับเขาเอ่ยพร้อมยิ้มบางๆแต่รอยยิ้มนั้นทำให้หัวใจเธอเต้นแรงกว่าเดิมลลินขมวดคิ้วเล็กน้อยเพราะชั้นยี่สิบสองเป็นชั้นบริหารและเธอไม่เคยเห็นเขามาก่อนเลยก่อนที่เธอจะได้ถามอะไรลิฟต์ก็สั่นแรงขึ้นเล็กน้อยและหยุดอย่างกระทันหันไฟบนแผงควบคุมดับวูบหนึ่งครั้งแล้วเปิดกลับมาแต่สว่างเพียงครึ่งเดียวภายในลิฟต์เงียบจนน่าประหลาดพื้นที่แคบทำให้เสียงลมหายใจของเธอและเขาผสานกันทั้งสองยืนใกล้กันมากกว่าที่เธอจะสบายใจได้เขาเงยหน้าขึ้นมองเพดานลิฟต์เสียงสายโลหะเสียดสีกันเบาๆทำให้บรรยากาศชวนลุ้นแต่สีหน้าของเขากลับสงบนิ่งไม่เป็นไรนะครับลิฟต์แค่หยุดชั่วคราวเขาบอกด้วยน้ำเสียงมั่นใจเหมือนต้องการให้เธอรู้สึกปลอดภัยลลินพยายามยิ้มตอบแต่ความใกล้ชิดกับเขาทำให้เธอรู้สึกแปลกประหลาดหัวใจเธอสั่นวูบทุกครั้งที่เขาขยับตัวเล็กน้อยเธอสูดหายใจเข้าลึกกลิ่นน้ำหอมของเขาอ่อนๆแบบไม้หอมลอยมาแต่จมูกจนเธอรู้สึกหน้าร้อนเขามองเธออีกครั้งสายตานั้นเหมือนอ่านใจเธอออกหมดจนเธอรู้สึกเหมือนถูกเปิดเผยบางอย่างที่ไม่อยากให้ใครรู้คุณทำงานแผนกไหนครับเขาถามเบาๆรอยยิ้มของเขายังไม่หายไป ฝ่ายออกแบบค่ะ เธอตอบ มือยังจับสายกระเป๋าแน่นเหมือนกำลังพยายามควบคุมตัวเอง ฝ่ายออกแบบ เขาทวนช้าๆ เหมือนคำนี้มีความหมายบางอย่างสำหรับเขา ผมเคยเห็นงานของคุณแล้วนะครับ เขาพูดขึ้นทำให้ลลินขมวดคิ้วด้วยความประหลาดใจ ข้างานฉันเหรอค่ะ เขาพยักหน้า สายตาเขาเต็มไปด้วยความชื่นชมที่ไม่ปิดบัง ใช่ครับงานคุณละเอียดและอบอุ่น มีเอกลักษณ์ที่ทำให้คนดูรู้สึกสบายใจลลินหน้าแดงเล็กน้อย เธอไม่ค่อยชินกับคำชมแบบนี้ โดยเฉพาะจากคนแปลกหน้าที่หล่อราวกับพระเอกซีรีส์ก่อนเธอจะได้ตอบ ลิฟต์สั่นอีกครั้ง แรงกว่าเดิมนิดหน่อย เธอเผลอเอนตัวไปด้านหน้าอีกครั้ง และเป็นเขาที่เอื้อมมือมาจับแขนเธอเบาๆ สัมผัสจากมือเขาอุ่นจนรู้สึกได้ทะลุเสื้อผ้า หัวใจเธอแทบหยุดเต้น ระวังครับ เขาพูดเสียงเบา แต่ใกล้จนเส้นผมของเธอขยับตามลมหายใจเขา เธอชะงัก ความใกล้ชิดนี้มากเกินไป มากจนเธอรู้สึกเหมือนเวลาหยุดเดิน เขายังจับแขนเธอไว้ และดูเหมือนไม่คิดจะปล่อยเร็วๆนี้ ในแววตาของเขา มีบางอย่างอ่อนโยน บางอย่างจริงใจ แต่ก็มีบางอย่างลึกซึ้งกว่าที่เธอจะเข้าใจได้ในทันที คุณกลัวไหมครับ เขาถามแผ่วเบา แววตาเหมือนกำลังเฝ้าดูทุกอารมณ์ของเธอ ลลินส่ายหน้าเบาๆ ทั้งที่จริงหัวใจเธอเต้นแรงจนทำให้เธอรู้สึกมึนเล็กน้อย เขาโน้มใบหน้าเข้ามาอีกนิด เธอรู้สึกได้ถึงลมหายใจอุ่นที่เฉียดแก้ม ไม่ต้องกลัวนะครับ เขาพูดด้วยเสียงที่นุ่มจนทำให้เธอรู้สึกปลอดภัยอย่างประหลาด ลลินรีบหลบสายตาเขา เธอกลัวว่าถ้าสบตานานกว่านี้ เธออาจจะเผลอพูดอะไรออกมาโดยไม่ตั้งใจ แต่เขายังคงจับแขนเธอไว้ มือของเขาแน่นพอให้มั่นใจแต่ไม่แรงเกินไป ความอบอุ่นจากฝ่ามือเขาทำให้เธอรู้สึกเหมือนกำลังถูกปกป้อง ลิฟต์ยังไม่ขยับ ความเงียบยิ่งทำให้บรรยากาศเข้มข้นขึ้น เขาเลิกคิ้วเล็กน้อย เหมือนกำลังตัดสินใจบางอย่าง ก่อนจะพูดต่อด้วยน้ำเสียงช้าและลึกจนทำให้เธอขนลุกวาบ จริงๆแล้วผมดีใจนะครับที่ลิฟต์หยุดแบบนี้ ลลินกระพริบตา ทันทีที่ได้ยินประโยคนั้น หัวใจเธอเต้นผิดจังหวะอย่างแรง เขายิ้มบางๆ ยิ้มที่ดูอบอุ่นแต่ซ่อนความลับเอาไว้มากมาย เพราะมันทำให้ผมได้อยู่กับคุณนานขึ้น ลลินเงยหน้ามองเขาอย่างงุนงง ความรู้สึกแปลกๆแผ่ซ่านในอก เหมือนเธอไม่เข้าใจว่าทำไมชายที่ไม่รู้จักกัน ถึงพูดประโยคแบบนั้นออกมาอย่างเป็นธรรมชาติ เธออ้าปากจะถาม แต่เสียงประกาศจากด้านบนของลิฟต์ดังขึ้นขัดจังหวะ ระบบลิฟต์ขัดข้องชั่วคราว โปรดรอทีมช่างแก้ไข เสียงประกาศดับลง บรรยากาศกลับมาเงียบอีกครั้ง เขามองเธอ สายตาลึกซึ้งกว่าเดิม เหมือนเขารู้สึกโล่งใจที่ยังไม่ต้องออกจากลิฟต์ตอนนี้ คุณลิน เขาเรียกชื่อเธอเบาๆ ลลินชะงัก เธอไม่ได้บอกชื่อเขาไปเลยแม้แต่นิดเดียว เขารู้ชื่อเธอได้อย่างไร เธอเงยหน้าขึ้น พบว่าเขามองเธอด้วยแววตาที่ไม่ใช่ความบังเอิญ แต่เป็นแววตาของคนที่รู้จักเธออยู่ก่อนแล้ว คุณ เธอพึมพำอย่างงงงัน เสียงเบามากจนแทบไม่ได้ยิน เขาก้าวเข้ามาใกล้ขึ้น จนเธอรู้สึกถึงความร้อนจากร่างเขาแทบชิดตัว ผมอยากบอกอะไรคุณมานานแล้วครับ หัวใจเธอเต้นแรงจนน่ากลัว บรรยากาศในลิฟต์เหมือนแคบลงเรื่อยๆ เขาสูดลมหายใจช้าๆ เหมือนกำลังรวบรวมความกล้าก่อนพูดความจริงบางอย่าง ความจริงก็คือ เขาขยับเข้าใกล้อีกหนึ่งก้าว สายตาของเขาจับจ้องเธอไม่ละไปไหน ผมไม่ใช่คนแปลกหน้าสำหรับคุณนะครับ ลลินเบิกตากว้าง ความสงสัยความสับสนและความหวั่นไหวตีกันในหัวใจ เขายื่นมืออีกข้างมาหาเธอ ปลายนิ้วเกือบแตะมือเธอ ผมคือคนหนึ่งที่เฝ้าติดตามผลงานของคุณตลอดเดือนที่ผ่านมา ลมหายใจของเธอสั่น ความจริงกำลังใกล้เข้ามาเรื่อยๆ เขายิ้มอีกครั้ง รอยยิ้มที่แม้อ่อนโยน แต่เต็มไปด้วยความหมายมากกว่าเดิมหลายเท่า และผมคือคนที่คุณจะต้องเจอในที่ประชุมตอนเช้านี้ เธอกระพริบตา ใจเธอเต้นแรงเหมือนจะหลุดออกมา เขาโน้มหน้าเข้าใกล้ แววตาทั้งจริงจังทั้งอบอุ่นทั้งลึกซึ้งจนเธอหนีไม่ได้ ผมคือเจ้านายคนใหม่ของคุณครับลิน บรรยากาศในลิฟต์เหมือนหยุดนิ่งอีกครั้ง พร้อมหัวใจของเธอที่หยุดเต้นไปหนึ่งจังหวะ บรรยากาศในลิฟต์เหมือนหยุดนิ่งอีกครั้ง พร้อมหัวใจของเธอที่หยุดเต้นไปหนึ่งจังหวะ ลลินยืนนิ่ง สมองของเธอราวกับว่างเปล่า มีเพียงเสียงหัวใจที่เต้นแรงจนดังไปทั้งอก เจ้านาย เจ้านายคนใหม่ของบริษัท คนที่พนักงานกำลังพูดถึงกันทั้งออฟฟิศ ชายคนนั้น ที่ตอนนี้ยืนห่างจากเธอแค่ฝ่ามือเดียว เขามองเธอด้วยสายตาที่ไม่ใช่สายตาของเจ้านายมองลูกน้อง แต่เป็นสายตาของคนที่มีความรู้สึกลึกซึ้งบางอย่างซ่อนอยู่ ความอบอุ่นในดวงตาของเขาทำให้เธอร้อนวูบไปทั้งหน้า เธอขยับตัวเล็กน้อย แต่กลับถูกผนังลิฟต์ขวางไว้จนหนีไปไหนไม่ได้ คะคุณเป็นประธานบริษัทจริงๆเหรอคะ เสียงของลลินออกมาเบามาก เหมือนเธอไม่มั่นใจว่าเธอต้องการคำตอบหรือไม่ เขายิ้ม รอยยิ้มอบอุ่นที่ทำให้หัวใจเธอเต้นแรงกว่าเดิม ครับผมชื่อธันกร เขาแนะนำตัวอย่างสุภาพ แต่แววตาที่มองเธอกลับละมุนจนเธอทำอะไรไม่ถูก ธันกรมองหน้าเธอราวกับต้องการอ่านทุกรายละเอียด ทุกอารมณ์ที่ซ่อนอยู่ในดวงตาของเธอ ผมวางแผนจะเปิดตัวกับทีมผู้บริหารตอนเช้า แต่ดูเหมือนโชคชะตาจะให้เราเจอกันก่อน เขาพูดเบาๆ น้ำเสียงลึกจนลลินรู้สึกเหมือนหัวใจสั่นไหว เธอหลุบตาลง พยายามหายใจให้เป็นจังหวะ แต่ยิ่งพยายามเธอกลับยิ่งรู้สึกว่าลมหายใจของเขาอยู่ใกล้เกินไป ชะฉันไม่รู้เลยค่ะเธอพูดอย่างลนลานหน้าแดงจนรู้สึกได้ถึงความร้อนทั่วแก้มผมรู้ครับเขาตอบรอยยิ้มบนริมฝีปากเขานุ่มนวลจนแทบทำให้เธอหลงคุณดูตกใจมากแต่ผมสัญญาว่าจะไม่ทำให้คุณรู้สึกไม่ดีธันกรขยับตัวเข้ามาใกล้ขึ้นอีกเล็กน้อยเขาไม่ได้แตะตัวเธอแต่ระยะห่างน้อยลงจนเธอแทบจะได้ยินเสียงหัวใจเขาแสงไฟในลิฟต์ยังสว่างเพียงครึ่งเดียวเงาอ่อนๆบนใบหน้าเขาทำให้เขาดูสุขุมและน่าค้นหามากขึ้นกว่าเดิมลลินกำมือแน่นความเขินและความประหม่าแผ่กระจายไปทั่วร่างเธอไม่รู้ว่าควรทำตัวอย่างไรต่อหน้าเจ้านายที่ทำให้หัวใจเธอสั่นแบบนี้เขามองมือเธอก่อนเงยหน้าขึ้นมานิดหนึ่งดวงตาของเขามีความห่วงใยอ่อนๆส่องออกมาคุณกำลังกลัวผมหรือเปล่าครับคำถามนั้นทำให้เธอสะดุ้งไม่ใช่เพราะกลัวแต่เพราะเขาพูดได้ตรงกับใจเหลือเกินไม่ค่ะแค่เธอหยุดไปไม่รู้จะอธิบายความรู้สึกประหลาดนี้อย่างไรธันกรยิ้มเบาๆรอยยิ้มที่เหมือนจะเข้าใจทุกอย่างโดยไม่ต้องให้เธอพูดคุณกำลังไม่แน่ใจว่าควรทำตัวอย่างไรใช่ไหมครับเพียงแค่เธอพยักหน้าเขาก็ขยับเข้ามาใกล้อีกก้าวยืนตรงหน้าเธอสายตาอ่อนโยนจนเธอรู้สึกเหมือนกำลังละลายคุณไม่ต้องเกรงเลยนะครับในลิฟต์นี้เราเป็นคนธรรมดาแค่สองคนเท่านั้นเสียงของเขานุ่มจนทำให้เธอวูบวาบลลินหลุบตาลงแก้มร้อนยิ่งกว่าเดิมผมไม่ได้ตั้งใจทำให้คุณคิดมากผมแค่เขาหยุดครู่หนึ่งเหมือนกำลังหาคำพูดที่เหมาะสมที่สุดผมดีใจที่ได้อยู่ใกล้คุณแบบนี้คำพูดนั้นทำให้ลลินเงยหน้าขึ้นอย่างตกใจหัวใจเธอเต้นแรงจนเจ็บหน้าอกเล็กน้อยเขามองเธอด้วยสายตาอ่อนโยนจนเธอหลบไม่ทันแววตานั้นเหมือนกำลังพูดอะไรหลายอย่างอะไรบางอย่างที่เกินกว่าคำว่าเจ้านายหรือพนักงานก่อนเธอจะได้ตอบลิฟต์ก็สั่นอีกครั้งแรงจนเธอเสียการทรงตัวเธอเซไปด้านหน้าและเป็นแขนแข็งแรงของเขาที่โอบรับเธอไว้ทันทีลลินตัวแข็งหน้าเธอแนบอยู่กับแผ่นอกเขาอบอุ่นจนเธอลืมหายใจไปชั่ววินาทีแขนเขากระชับเล็กน้อยไม่แรงแต่มั่นคงเหมือนเขาไม่อยากให้เธอล้มหรือหลุดออกห่างไปผมอยู่ตรงนี้ครับเขากระซิบแผ่วเสียงของเขาชิดใบหูเธอจนทำให้เลือดสูบฉีดแรงเธอยืนนิ่งไม่รู้ว่าควรผลักเขาออกหรือควรปล่อยให้ตัวเองพิงเขาต่อไปเขาค่อยๆคคลายอ้อมแขนแต่ยังยืนใกล้เธอใกล้จนเธอรู้สึกถึงความปลอดภัยที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อนในลิฟต์แคบๆนี้ขอโทษนะครับผมไม่ได้ตั้งใจให้คุณตกใจ เสียงเขาอ่อนโยนมากต่างจากภาพเจ้านายที่เธอเคยจินตนาการไว้ไม่ไม่เป็นไรค่ะเธอพยายามตอบแต่เสียงสั่นจนแทบฟังไม่รู้เรื่องเขาหัวเราะเบาๆเสียงหัวเราะลึกและนุ่มจนทำให้เธอรู้สึกสั่นไปทั้งร่างคุณน่ารักเวลาตกใจนะครับคำพูดนั้นทำให้ลลินเงยหน้าขึ้นอย่างรวดเร็ว ดวงตาของเธอเบิกกว้างเหมือนเธอไม่แน่ใจว่าตัวเองได้ยินถูกหรือไม่แต่ธันกรไม่หลบสายตาเขายิ้ม รอยยิ้มนั้นเต็มไปด้วยความจริงใจผมพูดจริงนะครับลมในลิฟต์เหมือนหยุดนิ่งเพราะสายตาของเขาทำให้เธอรู้สึกเหมือนทุกอย่างรอบตัวเงียบไปหมดเธอกัดริมฝีปากเล็กน้อยใบหน้าแดงระเรื่อจนเขามองออกคุณธันกรค่ะเธอเรียกชื่อเขาอย่างเกรงใจแต่เขากลับยิ้มอ่อนๆเมื่อได้ยินเสียงของเธอพูดชื่อเขาครั้งแรกครับเขาตอบเสียงเบาคล้ายอยากฟังเธอเรียกอีกครั้งคุณทำไมถึงรู้จักฉันคะทั้งที่ฉันไม่ได้โดดเด่นอะไรเลยคำถามนั้นทำให้แววตาเขาเปลี่ยนไปเล็กน้อยลึกขึ้นอ่อนโยนขึ้นเหมือนเขาตั้งใจรอให้เธอถามธันกรขยับเข้าใกล้ช้าๆใกล้จนเธอได้ยินเสียงหัวใจเขาเต้นชัดเจนเพราะคุณมีบางอย่างที่ทำให้ผมมองข้ามไม่ได้เลยครับใจเธอเต้นแรงจนเธอแทบยืนไม่ไหวเธอสูดหายใจลึกแต่ยิ่งหายใจกลิ่นน้ำหอมเขาก็ยิ่งคลุ้งเข้ามาใกล้ตั้งแต่ครั้งแรกที่ผมเห็นงานออกแบบของคุณผมรู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้มีความอ่อนโยนที่ไม่เหมือนใครเขาหยุดมองเธออย่างตั้งใจผมอยากเจอคุณนานแล้วแต่ไม่คิดว่าเราจะมาชนกันในลิฟต์ลลินเม้มปากหน้าแดงจนรู้สึกเหมือนกำลังร้อนท่วมทั้งตัวเขาขยับใบหน้าเข้าใกล้อีกนิดแววตาลึกซึ้งจนเธอต้องหายใจเข้าแรง และผมเขาหยุดราวกับต้องการให้เธอลุ้นดีใจมากที่ได้เจอคุณแบบนี้ในจังหวะนั้นเองเสียงลิฟต์ก็ส่งเสียงติ้งยาวเหมือนระบบกำลังจะเริ่มทำงานอีกครั้งลลินสะดุ้งแต่ธันกรยังคงมองเธอไม่หลบไม่ผละออกลลินครับเขาเรียกชื่อเธออย่างนุ่มนวลลิฟต์จะเปิดแล้วแต่เรื่องของเราเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้นและในขณะที่ประตูลิฟต์ค่อยๆเปิดออกสายตาของเขายังไม่ละจากเธอราวกับเขาต้องการให้เธอรู้ว่าทุกอย่างที่เขาพูดคือความจริงที่เขาตั้งใจให้เธอได้ยินด้วยหัวใจของเขาเองประตูลิฟต์ค่อยๆเปิดออกเสียงโลหะเสียดกันเบาๆดังก้องไปทั่วโถงชั้น ยี่สิบสอง ลมเย็นจากระบบปรับอากาศภายนอกพัดเข้ามาแต่ความร้อนที่อยู่ในอกลลินกลับไม่ลดลงเลยแม้แต่นิดเดียวเธอก้าวออกจากลิฟต์ช้าๆรู้สึกเหมือนตัวเองเดินอยู่ในโลกอีกใบโลกที่มีเพียงหัวใจเต้นแรงของเธอกับสายตาอบอุ่นของธันกรที่ยังมองตามมาเขาเดินออกจากลิฟต์หลังเธอเพียงครึ่งก้าวระยะห่างไม่มากแต่ก็ใกล้พอให้เธอรู้สึกถึงแรงอุ่นๆที่ค่อยๆตามหลังมาพื้นปูพรมสีเทาอ่อนของโถงบริหารสะอาดเรียบร้อยกลิ่นกาแฟอ่อนๆลอยมาจากห้องเล้าด้านใน แสงจากหน้าต่างบานใหญ่ส่องเข้ามา แตะขอบใบหน้าเธอเบาๆ แต่เธอกลับไม่รู้สึกถึงทุกสิ่งนั้น เพราะใจของเธอยังหมุนวนอยู่กับคำพูดของเขาในลิฟต์ ลิฟต์จะเปิดแล้ว แต่เรื่องของเราเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น เสียงของเขายังชัดเจนอยู่ในหัว จนเธอไม่กล้าหันกลับไปมองเขาอีกครั้ง แต่ก่อนที่เธอจะได้ขยับหนี เสียงเรียกนุ่มลึกของเขาก็ดังขึ้นด้านหลัง ลลินครับ เธอหยุดเดินทันที คำเรียกชื่อของเขาทำให้เธอรู้สึกแปลกประหลาด ทั้งอบอุ่นทั้งสั่นไหว เธอค่อยๆหันกลับไป พบว่าเขายืนมองเธอด้วยสายตาเหมือนมีบางอย่างที่อยากพูด อะไรก็ไม่รู้ที่ทำให้หัวใจของเธอเต้นเร็วกว่าปกติ เมื่อกี้ เขาเริ่มพูด แต่เหมือนกำลังเลือกคำอย่างระมัดระวัง ผมคิดว่าเราน่าจะคุยกันมากกว่านี้ แต่ตอนนี้คุณดูเขินมาก ผมเลยไม่อยากกดดัน ลลินแทบอยากหลบสายตาทันที แต่ความสุภาพและความอ่อนโยนในน้ำเสียงของเขา กลับทำให้เธอยืนนิ่งฟังเขาต่อไป ผมขอโทษนะครับ เขาพูดช้าๆชัดเจน ลลินกระพริบตา งุนงงจนเธอไม่รู้ว่าควรตอบว่าอย่างไร ขอโทษเรื่องอะไรคะ ธันกรขยับเข้ามาอีกก้าว เขาไม่ได้ยืนชิดจนเกินไป แต่ก็ใกล้พอให้เธอรู้สึกถึงพลังบางอย่างที่แผ่ออกมาจากตัวเขา ขอโทษที่ทำให้คุณรู้สึกประหม่า ผมไม่ได้ต้องการให้คุณอึดอัด ผมแค่ เขาหยุดเพื่อหายใจลึก เหมือนต้องการตั้งสติไม่ให้เผลอพูดอะไรเกินไป ผมดีใจมากที่ได้เจอคุณ จนเผลอพูดอะไรที่ควรเก็บไว้มากกว่านี้ ลลินรู้สึกถึงความร้อนวิ่งขึ้นสู่ใบหน้าอีกครั้ง คำพูดของเขา ความจริงใจของเขา ทุกอย่างทำให้เธอทำอะไรไม่ถูก เธอหลบสายตา แต่ก็ไม่สามารถซ่อนแก้มแดงๆของตัวเองได้ ไม่เป็นไรค่ะ เธอพูดเบาๆ แต่คำพูดนั้นทำให้เขายิ้มอ่อนๆทันที รอยยิ้มของเขาทำให้เธอใจเต้นแรงอีกครั้ง รอยยิ้มที่ทั้งสุภาพทั้งอบอุ่น และมีบางอย่างที่เธอยังไม่สามารถอธิบายได้ ดีใจที่คุณไม่โกรธครับ เขาพูดเบาๆ แล้วสายตาของเขาก็เปลี่ยนไป จริงจังขึ้น อ่อนโยนขึ้น เหมือนกำลังพูดสิ่งสำคัญ ลลินครับ ผมอยากให้คุณรู้ไว้ว่า ทุกอย่างที่ผมพูดในลิฟต์ล้วนเป็นเรื่องจริงที่ผมตั้งใจ หัวใจเธอเต้นแรงจนเจ็บหน้าอกเล็กน้อย เธอไม่รู้ว่าควรตอบว่าอะไร แต่ความจริงใจในแววตาของเขาทำให้เธอไม่หนีไปไหน เขากำลังจะพูดต่อ แต่เสียงฝีเท้าของพนักงานสองสามคนดังขึ้นจากปลายโถง ลลินสะดุ้งทันที ความตื่นเต้นความเขินและความประหม่าไหลกลับมาทั้งหมด พวกเขาเดินใกล้ขึ้นเรื่อยๆ และเริ่มมองทั้งคู่ด้วยความสนใจ ธันกรมองสภาพแวดล้อมรอบตัว แล้วเลื่อนสายตากลับมาที่เธอ เหมือนกำลังบอกเธอตามในว่า ไม่เป็นไรผมอยู่ตรงนี้ เขาโน้มตัวเข้ามาใกล้เธอขึ้นอีกนิด พูดเบาๆ จนมีเพียงเธอคนเดียวที่ได้ยิน คุณไม่ต้องกังวลนะครับ ผมจะไม่ทำให้ใครเข้าใจผิด ประโยคนั้นทำให้เธอรู้สึกปลอดภัยอย่างประหลาด เพราะเขาเหมือนรู้ว่าความใกล้ชิดระหว่างเขาและเธอ อาจทำให้คนอื่นสงสัย เขาตรงตัวขึ้นเล็กน้อย ท่าทางกลับมาสุขุมแบบผู้บริหารทันที แต่ดวงตาที่มองเธอยังอบอุ่นไม่เปลี่ยน คุณต้องไปทำงานใช่ไหมครับ ลลินพยักหน้าเบาๆ พยายามควบคุมสีหน้าให้เป็นปกติ แม้ข้างในจะวุ่นวายเหมือนพายุ ข้าฉันต้องรีบไปที่ฝ่ายออกแบบ ผู้จัดการจะประชุมตอนเช้า ธันกรยิ้ม ดวงตาเป็นประกายเล็กน้อย เหมือนเขารู้บางอย่างที่เธอยังไม่รู้ ผมก็ต้องไปที่ห้องประชุมเช่นกันครับ แต่ก่อนนั้น เขาเว้นจังหวะ ทำให้ลลินเงยหน้ามองเขาอย่างไม่เข้าใจ ธันกรยื่นมือไปแตะบัตรประตูห้องผู้บริหารด้านข้าง ประตูเลื่อนเปิดออกอย่างนุ่มนวล เขาหันกลับมามองเธอ แล้วพูดด้วยน้ำเสียงมั่นคงจนหัวใจเธอเต้นแรง ผมจะให้เวลาคุณสักพักก่อนที่ประชุมจะเริ่ม คุณไม่ต้องรีบจนเกินไปนะครับ ผมไม่อยากให้คุณล้มอีก เธอหน้าแดงทันที ความเขินแผ่ซ่านไปทั่วร่าง เขายิ้มอ่อนๆ เหมือนสนุกกับท่าทางน่ารักของเธอ ผมไปก่อนนะครับ เขาเดินผ่านเธอ ไหล่เขาเฉียดใกล้จนเธอรู้สึกถึงแรงอุ่นๆผ่านผิว กลิ่นน้ำหอมของเขาลอยอ่อนๆ ทิ้งไว้เป็นร่องรอยเบาบาง แต่ชัดเจนพอจะทำให้หัวใจเธอเต้นแรงไม่หยุด ก่อนจะหายเข้าไปในห้องผู้บริหาร เขาหันกลับมามองเธออีกครั้ง รอยยิ้มนุ่มลึกแต่แต้มที่ริมฝีปาก แล้วเจอกันนะครับลลิน ประตูเลื่อนปิดลง เหลือเพียงเธอยืนอยู่ในโถงกว้าง หัวใจเต้นแรงเหมือนจะระเบิด ลลินยกมือแตะหน้าอก เธอไม่เคยรู้สึกแบบนี้มาก่อน ความหวั่นไหวความสับสนความตื่นเต้น ทุกอย่างปะทะกันจนเธอยืนอยู่นิ่งๆไม่ได้ ทำไมเขาต้องมองแบบนั้น เธอพึมพำเบาๆกับตัวเอง คำพูดของเขา สายตาของเขา ความใกล้ชิดในลิฟต์ ทั้งหมดทำให้เธอรู้สึกเหมือนบางสิ่งที่เธอไม่เคยคาดคิด กำลังจะเริ่มขึ้นจริงๆ และสิ่งที่ทำให้เธอใจสั่นที่สุดคือ เขาไม่เคยตั้งใจซ่อนความรู้สึกนั้นเลย แม้เพียงวินาทีเดียว หลายเดือนผ่านไป ฤดูกาลเปลี่ยน แต่ความสัมพันธ์ของลลินกับธันกรกลับค่อยๆเติบโต งดงามและมั่นคง แบบที่ทั้งคู่ไม่เคยคาดคิดมาก่อน หลังจากวันนั้นในลิฟต์ ความใกล้ชิดเล็กๆก็เกิดขึ้นเสมอ ทั้งสายตาที่เผลอมองกัน มือที่เกือบจะสัมผัส หรือบทสนทนาที่ทำให้หัวใจเต้นแรง แต่ธันกรก็ไม่เคยรีบร้อน เขาให้เธอเวลา ให้เธอความปลอดภัย และให้เธอเป็นตัวของตัวเองได้เต็มที่ในทุกวัน จนวันหนึ่ง วันที่ฟ้าสีทองสวยงามราวกับภาพวาด เขาเรียกเธอมาที่ดาดฟ้าของบริษัท สถานที่ที่พวกเขามักใช้พักใจในวันเหนื่อยๆ เมื่อประตูลิฟต์เปิด ลมเย็นพัดผ่านใบหน้าของลลิน และภาพที่เห็นก็ทำให้หัวใจของเธอหยุดเต้นไปชั่วขณะ บนดาดฟ้าประดับด้วยไฟสีอุ่นเรียงราย โต๊ะเล็กๆวางช่อดอกลิลลี่ขาว ลมเบาๆพัดผ้าคลุมโต๊ะให้ปลิวไหว ราวกับฉากในความฝัน ธันกรยืนอยู่ตรงกลาง ในชุดเชิ้ตเรียบง่าย ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยแววอบอุ่นที่เธอคุ้นเคยดี ลลิน เขาเรียกเธอด้วยเสียงนุ่มลึก เหมือนครั้งแรกที่ทำให้เธอใจสั่น ฉันตกใจมากเลยนะคะ เธอพูดพร้อมยิ้มอายๆ เขาหัวเราะเบาๆ เสียงของเขาเหมือนกล่อมหัวใจเธอเสมอ ผมอยากให้คืนนี้เป็นคืนพิเศษ ไม่ใช่เพราะต้องการทำอะไรยิ่งใหญ่ แต่เพราะผมอยากพูดบางอย่างที่คิดมานานแล้ว เขาเดินเข้ามาใกล้ ทีละก้าว ทีละลมหายใจ จนระยะห่างระหว่างเขาและเธอ เหลือเพียงแค่ช่วงแขน สายลมพัดผมของเธอเบาๆ เขาเอื้อมมือมาช่วยปัดให้ สัมผัสแผ่วเบาแค่เสี้ยววินาที แต่ทำให้หัวใจเธอเต้นแรงเหมือนจะหลุดออกมา ธันกรมองเธอตรงๆ ด้วยดวงตาที่ไม่เคยหลบ ไม่เคยลังเล ตลอดเวลา คุณเป็นคนที่ทำให้ผมยิ้มได้ง่ายขึ้น ทำให้วันของผมสว่างขึ้น และทำให้ผมอยากเป็นคนที่ดีขึ้นกว่าเดิม ลลินรู้สึกน้ำตาอุ่นๆไหลขึ้นมา ไม่ใช่เพราะเศร้า แต่เพราะคำพูดของเขา จริงใจเกินกว่าจะรับได้ง่ายๆ คุณไม่จำเป็นต้องเป็นคนอื่นเลยค่ะ แค่เป็นตัวเองแบบนี้ฉันก็มีความสุขแล้ว เขายิ้ม รอยยิ้มอ่อนโยนที่เธอหลงรักมาตลอด ลลินครับ เขาเรียกชื่อเธอช้าๆ อยู่ข้างๆผมนะ หัวใจของเธอเต้นแรงจนเจ็บ เธอเงยหน้าขึ้นมองเขา ดวงตาทั้งคู่สะท้อนภาพกันและกันชัดเจน ข้าฉันจะอยู่ข้างคุณ เธอตอบด้วยเสียงเบาที่มั่นคงที่สุดในชีวิต ธันกรยื่นมือมาหาเธอ และเธอวางมือลงบนฝ่ามือเขา พอดีราวกับถูกสร้างมาเพื่อกันและกัน ลมเย็นพัดผ่าน ดาดฟ้าเต็มไปด้วยแสงไฟอุ่น หัวใจของทั้งคู่เต้นไปพร้อมกัน เขาค่อยๆดึงเธอเข้ามา อ้อมแขนอบอุ่นของเขาปิดล้อมเธอไว้ ละเอียดอ่อน อ่อนโยน และปลอดภัย ลลินหลับตา ปล่อยให้หัวใจของเธอซบลงบนอกเขา ที่ตอนนี้กลายเป็นที่พักพิงของเธอโดยสมบูรณ์ เสียงหัวใจของเขาเต้นดังชัดเจน และเธอรู้ทันทีว่า มันเต้นเพื่อเธอคนเดียว เขาก้มลงกระซิบ ลลิน ขอบคุณที่เข้ามาในชีวิตผมนะครับ เธอยิ้มน้อยๆ น้ำตาแห่งความสุขเกาะขอบตา และขอบคุณที่เลือกฉันค่ะ ดวงดาวเหนือศีรษะค่อยๆส่องแสง ค่ำคืนอบอุ่นขึ้นอย่างประหลาด เหมือนท้องฟ้ายิ้มให้ทั้งคู่ และในอ้อมแขนนั้น ทั้งลลินและธันกรรู้ดีว่า เรื่องราวของพวกเขาไม่ได้จบลงตรงนี้ มันเพิ่งเริ่มต้นอย่างงดงาม ในวันที่หัวใจของทั้งสอง เต้นเป็นจังหวะเดียวกัน จบอย่างงดงาม